นักภาวนาทั้งหมดนะ เวลาเราภาวนาปั๊บเนี่ย ถ้าเราแบ่ง ความรู้สึกที่ตรวจสอบได้3ประการ จะทำให้การภาวนาทั้งเราเนี่ย ถ้าเราตั้งใจฝึกกันจริงๆเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยพัฒนาจิตใจเราได้ดีขึ้น3ประการคืออะไร หนึ่ง อุปกรณ์ 2วิธีฝึก 3ผลที่ได้รับ ถ้าเราเข้าใจ3เรื่องนี้นะอุปกรณ์ วิธีฝึก แล้วก็ผลที่ได้รับ ถ้าเราเข้าใจอารมณ์3กลุ่มนี้ได้เมื่อไหร่เนี่ย เราจะสามารถที่จะทำให้จิตใจเรานะ่ะ ก้าวพ้น อารมณ์ของโลกได้ เพราะเราจะเอาอารมณ์ของโลกทั้งหมดมาเป็นอุปกรณ์เวทนาก็เป็นอุปกรณ์หนึ่ง นะเป็นอุปกรณ์ในการฝึกอารมณ์หนึ่ง อุปกรณ์มีอะไรบ้าง อุปกรณ์มีอะไรบ้าง อุปกรณ์ทั้งหมดนะในโลกนี้ทั้งหมดเลย เราจะถือเป็นอุปกรณ์อุปกรณ์ที่จะแบ่งออกเป็น2กลุ่ม กลุ่มหนึ่งเป็นอุปกรณ์ฝ่ายรูป อีกกลุ่มหนึ่งเป็นอุปกรณ์ฝ่ายนาม ฝ่ายรูปมีอะไรบ้าง ฝ่ายรูปก็จะมีรูปมีเสียงมีกลิ่นมีรสมีสัมผัส ที่เกิดทางตาหูจมูกลิ้นกาย สิ่งเหล่านี้รูปทั้งหลายทั้งปวงเอามาเป็นอุปกรณ์ นะ เสียงทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ก็เอามาเป็นอุปกรณ์ กลิ่นทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาเราทุกวี่ทุกวันเนี่ยก็เป็นอุปกรณ์ รสที่เวลาเรากินอาหารทุกครั้งที่เกิดกับลิ้นเราก็จะเป็นเอาไปเป็นอุปกรณ์ ร่างกายเราอ่ะ ที่เรามีร่างกายอยู่มีการยืนการเดินการนั่งการนอนการร้อนการแข็งเย็นร้อนอ่อนแข็งเข่งตึงไหวเจ็บปวดเมื่อยเพลีย ต่างๆเนี่ย จะเป็นอุจจาระเจ็บอุจจาระปัสสาวะอะไรก็ช่างนี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ ที่จะเกิดขึ้นกับร่างกายเขาเรียกว่าผัสสะ นั่นในสองกลุ่มนี้รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสแล้วก็ตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ย มันจะเป็นเครื่องมือและเป็นอุปกรณ์ ในการฝึก ส่วนภายใน ก็คือใจกับธรรมอารมณ์อารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงจะเป็นความคิด จะเป็นความคิดอะไรก็ตาม จะเป็นความคิดนึก จะเป็นความชอบเป็นความอยาก เป็นความสงบเป็นความฟุ้งซ่านเป็นอารมณ์ฝ่ายดีฝ่ายบวกและฝ่ายลบ อารมณ์ฝ่ายกุศลและอกุศลก็ตามก็เป็นอุปกรณ์ภายในโลภโกรธหลงก็ดีสติสมาธิปัญญาก็ดีเป็นแค่อุปกรณ์ สิ่งเหล่านี้จะเป็นอุปกรณ์ทั้งหมดเลย แล้วบวกกับวิธีการ บวกกับรูปแบบ ต่างๆที่เราฝึกฝนทั้งหมดก็เป็นอุปกรณ์ เนี่ยเราตีในฝากฝ่ายว่านี่คืออุปกรณ์ฝึกนี่คือเครื่องมือฝึกของเรา เราแบ่งให้ชัดๆว่า ทั้งรูปและทั้งนาม ทั้งรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยจะเอามาเป็นอุปกรณ์ได้อย่างไร นี่เรารู้จักอุปกรณ์แล้วกับรูปแบบที่เราสร้างขึ้นมาจะเป็นการเดินจงกรมเป็นการสร้างจังหวะเป็นการภาวนาชนิดใดชนิดหนึ่งรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งก็เป็นแค่เพียงอุปกรณ์ เราจะต้องแบ่งกลุ่มให้ชัดว่ากลุ่มนี้คือกลุ่มอุปกรณ์นะ ไม่งั้นแล้วเวลาเราภาวนาปุ๊บเราจะมั่วแล้วเราจะสับสนบางทีเราจะเอาตัวอุปกรณ์นี่แหละ เป็นตัวอารมณ์ จับมาเป็นตัวอารมณ์ซะเป็นตัวยึดถือซะเป็นตัวสำคัญมั่นหมายซะ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ดีๆแค่ไหนก็ตามเขาเป็นแค่เพียงอุปกรณ์ให้เราฝึก ให้เข้าใจกลุ่มนี้ก่อน กลุ่มอุปกรณ์ทั้งหมดบนโลกใบนี้แล้วอุปกรณ์เราจะสังเกตเห็นว่ามันมีอยู่3กลุ่มคือกลุ่มอุปกรณ์กลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มอุปกรณ์ปัจจุบันที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าที่เป็นเรื่องจริงอยู่เสมอตลอดเวลา อุปกรณ์ในกลุ่มนี้จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในเฉพาะหน้าในปัจจุบันทันด่วน ทันทีทันทีทันทีเนี่ยเราปัจจุบัน อุปกรณ์ตัวที่สองก็เป็นเรื่องของอดีตอนาคตที่จะเป็นเรื่องภายในก็จะเป็นอุปกรณ์อีกอันหนึ่งที่คอยดักเกิดขึ้นข้างในเรา เวลาเรากระทบแล้วค่อยคิด หรือเราคิดไปข้างหน้าคิดไปข้างหลัง อันเนี้ยก็เป็นอุปกรณ์ที่เป็นอดีตอนาคต ในกลุ่มของอุปกรณ์นะ ในขั้นตอนที่หนึ่ง ต่อมาอุปกรณ์ขั้นตอนที่สองคือวิธีฝึก วิธีฝึกเราก็จะใช้สติ เวลาใช้สติเนี่ย ในยะของคนบางครั้งอ่ะ บางครั้งพวกเราจะไม่เข้าใจว่าภาวะของสติ เนี่ยภาวะของสติ กับภาวะของตัวรู้ ตัวรู้กับตัวสติเนี่ย จะต่างกันยังไง ภาวะของสติคือตัวสติคือการระลึกได้ ระลึกได้ เรามาหัดวิธี เรามาใช้วิธีฝึกโดยการใช้สติ สตินี่ถ้าเราใช้ให้เป็นเนี่ย เราลองฝึกนะเรารู้แล้วอุปกรณ์คือสิ่งนี้วิธีการฝึกที่จะเล่นกับอุปกรณ์เหล่านี้คือ สติให้เกิดขึ้น3การ ตัวสติเนี่ย พยายามระลึกให้ได้ทั้ง3ช่วงเวลา1ก่อน2กำลัง3หลังจะเกิดแล้ว ถ้าเราฝึกสติให้เกิดขึ้นในการระลึกได้ทั้ง3ช่วงเนี่ยก่อนกำลังหลัง ในทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราตัดแบ่งเป็น3ช่วงก่อนกำลังหลัง ถ้าเราหัดได้บ่อยๆก่อนคืออะไร ก่อนเนี่ยก็คือก่อนจะทำอะไรก็ตามเนี่ยให้มีสติระลึกให้ได้ก่อน ทุกครั้งทุกเรื่องอย่างเช่น เราจะเข้าห้องน้ำเนี่ยก่อนจะเข้าห้องน้ำให้รู้จักก่อน เนี่ยเราจะเข้าห้องน้ำเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเราจึงจะเข้าห้องน้ำ เพราะว่ามันเกิดปวดเกิดถ่ายอยากถ่ายอุจจาระอยากถ่ายปัสสาวะอยากจะไปล้างหน้า อยากไปล้างหน้าล้างตาแปรงฟันเนี่ยก่อนที่จะทำเรื่องนั้นเนี่ยให้รู้จักก่อนว่าเดี๋ยวก่อนนะ นี่คือวนการขั้นแรกคือก่อนจะเกิดเรื่องนั้นให้รู้จัก เอ๊ะ พอรู้จักก่อนแล้วปุ๊บกำลัง นั้นน่ะก็ให้รู้จักอีก ขั้นตอนที่สองคือกำลังแปรงฟันกำลังขับถ่ายกำลังถ่ายอุจจาระกำลังถ่ายปัสสาวะเนี่ยกำลังล้างหน้ากำลังแปรงฟัน เนี่ยกำลังอาบน้ำ อันนี้แหละกำลัง ในกำลังเกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีอาการเกิดขึ้น เยอะแยะมากมายเลย อาการเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นมีทั้งหนักทั้งเบา ที่เป็นเวทนาก็มี มีทั้งไม่หนักไม่เบาก็มี เวลามันกำลังเกิดขึ้นมาปั๊บเนี่ยเป็นการเรียนรู้ในช่วงขณะนั้นอีกช่วงหนึ่ง ไม่ว่าในช่วงที่กำลังเนี่ยมันจะมีเรื่องเยอะ คือกำลังเกิดมันเกิดปั๊บรู้ทันทีกระทบปั๊บมารู้ทันทีกระทบปั๊บรู้ทันทีเรียกกำลัง นะกำลังเกิด แล้ว หลังจากนั้นบางครั้งบางเรื่องโอ้ยมันเกิดไปแล้วเราค่อยรู้เรียกว่า หลัง บางครั้งอ้าวเผลอไปแล้วค่อยรู้ทำไปจบไปแล้วค่อยรู้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงที่ว่าเรากำลังช่วงหลังเนี่ย จะเห็นด้านภายในเยอะมันคิดไปก่อนแล้วค่อยรู้มันโกรธไปก่อนแล้วค่อยรู้ มันอยากไปก่อนแล้วค่อยรู้ ทางด้านข้างในเนี่ยทางด้านทางนามเนี่ยนะ มันจะเป็นอาการของการเกิดไปก่อนแล้วเราค่อยรู้เป็นก่อนแล้วเราค่อยรู้ นะไม่พอใจไปก่อนแล้วค่อยรู้แต่รู้ให้ไวเผลอไปก่อนแล้วค่อยรู้รู้ให้ไว รู้ให้ไว แล้วเวลาเราไปฝึกทั้ง3ช่วงเนี่ยนี่คืออุบายในการฝึกเพื่อสร้างรูปแบบข้างใน สร้างรูปแบบข้างในรูปแบบของตัวสติ ที่จะเกิดขึ้นอาการของตัวสติเนี่ยจะส่งผลต่อสภาวะของตัวรู้ขึ้นมา นะถ้าเราลึกได้ทั้งสามอย่างเนี้ย ฉะนั้นแต่ละเรื่องที่เราใช้ชีวิตนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตามจะดื่มน้ำสักแก้วหนึ่งเนี่ยลองดูซิว่าก่อนดื่มกำลังดื่มหลังจากดื่มเป็นยังไง ส่วนรูปฝ่ายรูปนี่นะฝ่ายทางด้านภายนอกรูปเนี่ยมันจะมีก่อนกับกำลัง ส่วนฝ่ายนามเนี่ยมันจะมีจากมันเกิดไปแล้วเราค่อยรู้มันเกิดไปแล้วเราค่อยรู้ ฝ่ายภายในนะส่วนใหญ่อะเราจะไปตั้งใจก่อนมันไม่ค่อยมีหรอก มันจะต้องให้มันเกิดก่อนข้างในนะ ฝ่ายนามทั้งหลายทั้งปวงฝ่ายเป็นที่เป็นเรื่องหลอกลวงทั้งหลายทั้งปวงข้างในเราน่ะมันจะต้องปล่อยให้มันเกิดก่อนแล้วค่อยรู้เกิดก่อนแล้วค่อยรู้เราลองหัดไป หัดฝึกฝนไป ในช่วงแรกนะเราฝึกฝนอยู่กันทางด้าน รูปก่อนคือเราสามารถฝึกก่อนฝึกกำลังแล้วก็ฝึกจากหลังได้ ในช่วง ของรูปเนี่ยนะ คือก่อนทำก่อนดื่มน้ำ มัน <coughs> เป็นยังไง อ๋อมันเกิดความกระหายมันเกิดความคอแห้งมันเกิดความอยากมันเกิด การต้องการขึ้นมาเรารู้แล้วก่อนกำลังไปจับขวดน้ำมีอาการหนักยังไงดื่มน้ำมีอาการเย็นยังไงมีอาการเห็นอาการของน้ำมันไหลไปแบบไหน พอทำศพเสร็จแล้วหลังจากเสร็จแล้วอันนี้เราเสร็จเรื่องนี้ไปแล้วแล้วก็จบ อันนี้ก่อน แล้วกำลังแล้วก็หลัง ที่เราทำกิจกรรมทุกกิจกรรม เราทันช่วงไหนก็ได้แต่ขอให้เรามีสติในการตั้งใจบ่อยๆนะวิธีฝึกเนี่ยให้มีสติ ตั้งใจบ่อยๆกับกิจกรรมทุกวัน กิจกรรมทุกๆขณะในวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยเราต้องผ่านกิจกรรมเรื่องราวเหล่านี้อยู่ประจำ แต่เราไม่เคยนำมาใช้ให้เป็นประโยชน์ในการฝึกจิตฝึกใจปล่อยให้มันหลงเพลิดเพลิน จนเกิดความเคยชินเกิดความคุ้นชินที่จะเผลอจะเพลินไปกับมัน ถ้าเราไม่ก้าวข้ามความคุ้นชินไม่ก้าวข้ามความเคยชินเหล่านี้ไม่ได้เนี่ย เราก็จะไม่มีการจิตไอตัวธาตุรู้หรือตัวรู้เดิมแท้จะไม่มีกำลัง นะแต่ถ้าเราฝึกบ่อยๆไปบ่อยๆปุ๊บเขาจะเริ่มมีกำลังขึ้นมา นั้นใครก็ตามได้ฟังเรื่องเหล่านี้ลองไปฝึกกับกิจกรรมตัวเองแม้แต่กินข้าวแต่ละคำเนี่ยเราลองจัดสรรมันสิ ก่อนกินคำเนี้ยมันเราจะสังเกตเห็นเวลานั่งกินข้าว ที่มันตักทำไมมันต้องตักอันนี้ก่อน มันจะเห็นเลยมันจะมี ทำไมมันต้องตักไออาหารอันนี้ก่อนเวลามันมองปุ๊บเนี่ยมันจะเห็นเลยมันจะมีคำสั่งมีความต้องการเพราะความคุ้นชินความเคยชินของเราเนี่ย มันจะมาก่อนสัญญาณจะมาก่อนอันนี้อร่อยมันจะตัก อันนี้ไม่อร่อยมันจะไม่ตัก อันนี้มันชอบมันจะตัก เบื้องหลังที่เราตักสิ่งนั้นน่ะเราจะเห็นว่าโอ้ก่อนมันตักสิ่งนี้น่ะมันมีคำสั่งอะไรเยอะแยะมากมายให้เราเห็น ก่อนตัก กำลังตัก ในช่วงกำลังตักกำลังจับช้อนกำลังเอื้อมมือกำลังสัมผัสมันขึ้นมาปุ๊บมันจะได้ ทั้งกำลังเนี่ยมันจะได้ทั้งกลิ่นได้ทั้งรสนะ อารมณ์ของกลิ่นอารมณ์ของรสเกิดขึ้นมา แล้วก็กำลังเคี้ยว ได้สัมผัสการแข็งสัมผัสอาการร้อนสัมผัสอาการเย็นขึ้นมาเนี่ยนี่ก็กำลัง พอหลังจากกลืนไปแล้วจบ ไปคำหนึ่งแล้วก็เริ่มใหม่อีก เริ่มใหม่อีกเริ่มใหม่อีก กินข้าวกว่าจะหมดจานอ่ะเราฝึกสติ ใช้กิจกรรม3ช่วงเนี่ยเป็นการฝึกสติทุกเรื่อง ไม่ว่าเราจะทำเรื่องใดก็ตามเราลองดูดิฝึกสติแบบนี้บ่อยๆแล้ววิถีชีวิตการฝึกสติเราน่ะจะเป็นเรื่องที่ไม่น่าเบื่อ จะเป็นเรื่องที่สนุกสนาน ที่เป็นเรื่องที่จะทดลองและพัฒนากิจกรรมของตัวเองให้เกิดสติได้บ่อยๆถ้าเราจะเอาแต่การฝึกสติในรูปแบบเนี่ยวันวันหนึ่งเราไม่มีเวลาใช้กับการเล่นในรูปแบบภายนอกที่เรากำหนดขึ้นมาเช่นรูปแบบการเดินจงกรมรูปแบบการสร้างจังหวะรูปแบบการสร้างสมาธิ ในรูปแบบต่างๆเนี่ย เราไม่มีเวลา แต่เมื่อเรามีเวลาว่างเรามาทำเรื่องนี้สิ่งที่เราฝึกเสมอๆมันจะส่งเสริมให้ กำลังภาวนาเนี่ยเราได้ดีขึ้นนี่ครับช่วงของอุปกรณ์การฝึกอุปกรณ์คือสิ่งเหล่านี้รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอารมณ์ที่เป็นรูปเป็นนามเป็นอดีตอนาคตนี่คืออุปกรณ์ วิธีการฝึกคือเอาสิ่งเหล่านี้มาย่อย ให้เห็นสามการ ทุกกิจกรรม นะทุกกิจกรรมเลยให้เห็นสามการส่งผลให้เกิดอะไรเกิดตัว อารมณ์อารมณ์คือส่งผลให้เกิดตัว รับ รู้สังเกตเห็น แล้วเลือกทำหรือไม่ทำ นะ รับรู้สังเกตเห็นแล้วไม่ทำอะไรเนี่ยหรือรับรู้สังเกตเห็นแล้วเลือกว่าเราจะทำเรื่องนี้นะเราไม่ทำเรื่องนี้นะ ให้โอกาสอันนี้แหละก็เรียกว่าสติจะส่งเสริมธาตุรู้สติจะส่งเสริมการรู้นั่นตัวรู้จริงๆไม่ใช่สติแต่ตัวสติเป็นแค่ขั้นตอนในการระลึก เพื่อจะส่งเสริมให้ตัวรู้เนี่ยเกิดขึ้นมา ตัวรับรู้สังเกตเห็น แล้วไม่ทำอะไรนี่คืออาการของตัวรู้จริงๆคืออาการนี้ อาการของตัวรู้ที่ว่ารู้สึกตัวหรืออะไรก็ตามที่เราพูดถึงเนี่ย มีวิญญาณธาตุวิญญาณขันธ์วิญญาณทางตาหูจมูกลิ้นกายวิญญาณในขันธ์ หรือวิญญาณธาตุมันจะมีอาการแค่อาการรู้อย่างเดียว คือมันจะทำหน้าที่รับรู้สังเกตเห็นแล้วไม่ทำอะไร นี่กลุ่มของสิ่งเหล่านี้เรียกว่า เราจะส่งเสริมธาตุรู้ในตนเนี่ยให้มันมีลักษณะของความมั่นคงว่าเวลาเรื่องอะไรเกิดขึ้นมาปั๊บเนี่ยเมื่อเราฝึกสติสามการบ่อยๆแล้วมันจะส่งผลให้เกิดตัวผลคือตัวรับรู้สังเกตเห็นตื่นขึ้นมา รู้เรื่องราวเหล่านี้ตามที่เรื่องราวเหล่านี้เป็น แล้วมันจะปล่อยมันจะวางมันจะละมันจะเลิก มันจะเข้าใจมันจะเกิดปัญญาของมันเองมันจะไม่ทำอะไร แต่มันรู้ว่ามันคืออะไร ตัวมันจะไม่ทำอะไรแต่รู้ว่าสิ่งเหล่านี้คืออะไรสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ตัวเขาตัวเขาไม่ใช่สิ่งเหล่านี้เขาจะเห็นชัด มันจะแยกกันได้ชัด ฉะนั้น ในการฝึกเนี่ยทั้ง3ช่วงเวลาเนี่ยถ้าเราชัดเจนมันได้ชัดๆนะ เราหัดมันได้ชัดๆเนี่ยเราจะเข้าใจ ไม่ว่าเราจะทำกิจกรรมใดๆก็ตามนำกิจกรรมเหล่านั้นน่ะมาเล่น พยายามซอย เราเวลาเรากินข้าวสังเกตไหม เวลาเราจะกินข้าวแต่ละอย่างแต่ละอย่างเราต้องผ่านกระบวนการบดกระบวนการย่อย ให้มันละเอียดสุดๆจนกระทั่งถึงที่สุดกลายเป็นพลังงาน นะต้องย่อยให้ที่ จากวัตถุดิบหยาบๆปลาหมูเนื้อผักที่มันหยาบๆใหญ่ๆอ่ะ เรายังมาสับมาหั่นมาซอยมาปั่นให้มันละเอียดลง ละเอียดลงแล้วไม่พอยังมาบดยังมาเคี้ยว เรายังมาเคี้ยวมาบด เคี้ยวบดจะยังไม่พออีก พอลงไปในกระเพาะก็ยังจะเอาย่อยออกมาเป็นแร่ธาตุอีกเอาจุลินทรีย์เอาแร่ธาตุอะไรต่างๆมาย่อยมันไปย่อยให้มันละเอียดลงไปอีก จากจุลินทรีย์ย่อยไปเป็นแร่ธาตุแร่ธาตุต่างๆก็ถูกย่อยไปเป็นพลังงาน แล้วร่างกายชีวิตใช้แค่พลังงานเท่านั้นเอง จากหยาบสุด มันเหลือแต่พลังงานฉันใดก็เหมือนกันในวิถีชีวิตเราล่ะจากวันวันหนึ่งที่เราทำอะไรเรื่องราวเยอะแยะมากมายเราลองมาหั่นให้มันย่อยดูซิ โดยใช้กระบวนการทั้ง สามอย่างเนี้ยย่อยหยาบย่อยก่อนกำลังหลังย่อยไปเลยมันจะเป็นหยาบกลางละเอียดก็ช่างแต่ย่อยมันไป ทุกๆกิจกรรมอ่ะเราจะเล่นในการย่อยนะกิจกรรมนี้รู้ไหมรู้สามการให้ได้แต่ละเรื่อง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  เพื่อเอามันมาย่อย โดยใช้ผ่านกระบวนการบดเคี้ยวคือใช้สามการก่อนกำลังหลังอยู่เสมอเสมอลองไปทำดูย่อยเสร็จแล้วมันจะเหลือแต่พลังงานคือธาตุรู้ อ๋อเราทำมาทั้งหมดเนี่ยเอาอารมณ์ทั้งหมดที่เป็นวัตถุดิบมาผ่านกระบวนการย่อยย่อยเสร็จแล้วให้เหลือแต่พลังงานคือธาตุรู้ ธาตุรู้เดิมแท้ที่รับรู้สังเกตเห็น แล้ว ไม่ทำอะไร แต่ถ้าจะทำอะไรปุ๊บเขาจะเลือกว่าอันนี้ควรทำอันนี้ไม่ควรทำโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาเขาจะทำอะไรปุ๊บฝ่ายรูปเนี่ยเขาจะเลือกทำอ๋อร่างกายเนี่ยมันจะต้องบริหารจัดการด้วยการกระทำ บรรเทาไปแก้ไขไปแต่เรื่องภายในนะจะเป็นอารมณ์โลภอารมณ์โกรธอารมณ์หลงอารมณ์อยากเนี่ยยิ่งไม่ต้องทำอะไรกับมันเลย ไม่ต้องทำอะไรกับมันเดี๋ยวมันหายเองยิ่งไปทำอ่ะยิ่งไปกันใหญ่ ถ้ายิ่งไม่ทำอะไรปุ๊บเดี๋ยวเขาจะจืดจะจางจะคลายจะหายจะสลายด้วยตัวเขาเองยิ่งจิตเขาเห็นแบบนี้บ่อยๆเขาจะเห็นความไร้สาระของอารมณ์ เห็นความเป็นภาระเห็นการเป็นเวทนา เห็นเป็นความทุกข์ของอารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นทั้งหมดทั้งมวลที่ สรุปคือเห็นการปรุงแต่งทั้งหลายทั้งปวงเป็นความทุกข์ แล้วเขาจะหยุด การขนขวายที่จะไปเอาการปรุงแต่งทั้งหลายทั้งปวง มาเป็นตัวเขาหรือเขาเข้าไปเป็นตัวมันอยู่เสมอๆเขาจะแยกกันแค่ดูพฤติกรรมการปรุงแต่งของ โลกใบนี้ตามที่เป็น แต่เขาเป็นคนรับรู้สังเกตเห็น แล้วไม่ทำอะไรกับเขา แล้วสิ่งนี้จะแสดงสัจจะคืออนิจจังทุกขังอนัตตาให้ปรากฏแก่จิตแก่ใจเราเสมอๆเนี่ยเรียกว่าย่อยตั้งแต่หยาบ กลางละเอียดเข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายคือเหลือแต่ พลังงานจากสสารกลายเป็นพลังงาน เนี่ยพลังของธาตุรู้ที่เราทุกคนมีความเสมอภาพเหมือนกันเราใช้อันนี้เท่าเทียมกันเราสัมผัสเรื่องราวเหล่านี้ได้เหมือนกันแต่สิ่งเหล่านี้เนี่ย ที่ไม่เหมือนกันแต่ว่าบางครั้ง บางคนถูกบดบังไปด้วย เมฆหมอกบดบังไปด้วยดวงอาทิตย์ในบดบังไปด้วยสิ่งที่บดบังดวงอาทิตย์ทั้งหมด ฉันใดก็ตามพลังเดิมแท้ของเรามีอยู่เหมือนเดิมกันเท่ากันทั้งหมด แต่บดบังด้วยการปรุงแต่ง บดบังด้วยอุปกรณ์ถ้าเราเอาอุปกรณ์เหล่านี้มาผ่านขั้นตอนทั้ง3อย่างแล้วจะส่งผลสู่การที่เราจะมีจิตวิญญาณของเราที่อิสระจากอารมณ์ได้อยากฝาก3เรื่องนี้เอาไว้ให้เราฝึกฝนกัน ลองฝึกฝนกันแล้วเราจะเข้าใจว่าการภาวนาไม่ใช่เรื่องน่าเบื่อหน่าย การภาวนาไม่ใช่เรื่องทำเรื่องได้ยากเลยการภาวนาเป็นเรื่องของการที่นำไปใช้ในวิถีชีวิตจริงได้จริงๆ ถ้าเรารู้จักกระบวนการในการที่จะศึกษากระบวนการในการที่จะ จัดสรรกระบวนการในการวิธีการ ที่จะเข้าใจจุดประสงค์ของมันว่าทำยังไง อะไรทำยังไงเพื่ออะไร เราจะเข้าใจ ก็ขอให้เราลองหัด นะลองหัด เราจะนำเวทนา หรือจิตตาหรือธรรมาทั้งหมดในสติปัฏฐานกายาเวทนาจิตตาธรรมาเป็นกลุ่มของอุปกรณ์ ในการฝึกสติ ฝึกสติตัวสติก็เรื่อยๆให้ได้สามการสามการเพื่อส่งเสริมกำลังตัวสุดท้ายคือธาตุรู้ที่ทำหน้าที่รับรู้สังเกตเห็นแล้วไปทำอะไร ถึงจะทำอะไรเขาก็จะเป็นคนเลือก นี่เขาเลือกแล้วเขาจึงทำ ไม่ใช่ทำโดย ไม่ใช่ทำไปก่อนแล้วค่อยเลือกแต่ให้เลือกก่อนค่อยทำให้รู้จัก ว่าอันนี้ทำตามสัญชาตญาณนะต้องรับวิบากของสัญชาตญาณนะแต่เมื่อเขารู้จักว่าต้องรับวิบากมันเขาก็จะไม่ทำ บางสิ่งบางอย่างไม่จำเป็นเขาก็ไม่ทำบางสิ่งบางอย่างจำเป็นนะอันนี้ร่างกายมันต้องทำอย่างเช่น นั่งนานๆแล้วมันต้องปวดต้องเมื่อยก็ต้องจำเป็นต้องลุกเนี่ยก็ต้องมีการกระทำหรือกินไปแล้วมันเริ่มเจ็บถ่ายอุจจาระปัสสาวะก็ต้องไปเข้าห้องน้ำนี่ก็มันมีความจำเป็นของร่างกายก็ต้องไปทำ แต่ภายในเขาจะไม่ทำอะไรเลย ฉะนั้นวันนี้เลยให้ข้อคิดจากเรื่องเวทนา มาสู่เรื่อง วิธีการนำเราเวทนาและนำเรื่องราวต่างๆมาเป็นอุปกรณ์ในการฝึกสติใช้สามการเพื่อส่งผลให้เกิดการความรู้สึก ความรู้สึกคือตัวรับรู้สังเกตเห็นที่เป็นธาตุรู้เดิมแท้ที่มีในเราทุกคน พยายามเข้าถึงลักษณะเข้าถึงอารมณ์ของสิ่งเหล่านี้ให้ได้ แล้วเราจะรู้จักว่าเราอยู่กับสิ่งเหล่านี้มันเป็นอิสระอยู่สิ่งเหล่านี้มันเป็นความสุขอยู่สิ่งเหล่านี้มันเหนือสุขเหนือทุกข์เหนืออารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงเหนือการปรุงแต่ง เหนือสังขารเป็นวิสังขารอารมณ์ของวิสังขารจะเป็นลักษณะแบบนี้ รับรู้สังเกตเห็นแล้วไปทำอะไร แต่อารมณ์ของสังขารจะอยู่ในขั้นตอนของกระบวนการทั้งสองอย่าง ทั้งอุปกรณ์และวิธีการฝึกทั้งหมด นะ แล้วเราจะเข้าใจการปฏิบัติธรรมทั้งหมด